แล้วเห็นปะ เห็นปะ8:05แล้วเอ๊ะไม่เสียเวลาหรอกไปเลย ตรงไปเติมแม่งแหละอุน้ำท่วม แชะ โอ้ยกขาเลยครับน้ำท่วมอย่างสูง เฮ้ยรถเป็นไรวะ ไปได้ปะเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะครับ The Najer นะครับผมก็วันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา7โมงอะ7:30อะก็โอ้โหหนาวชิบหายอายมือสั่นฝนมึงตกหมาดๆเลย โอเคเดี๋ยววันนี้ จะพาท่านผู้ชมนะครับไปหาเลาะเซาะเดี๋ยวไปเติมลมก่อนยางหน้ารู้สึกว่าจะแบนมากไม่เติมเป็นเดือนละ แม่งเข้าโค้งนี่ กึกเยอะโอ้โหน้ำเต็มตีนเลยมันเอ้ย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  เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยผมเบรกกันนั่นนะ เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยแม่งลื่นนี่อ่ะ ดูเขาเติมอยู่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นเวลา7 โมงจริงไหม โอ้ยจะไม่สบาย อันนี้ไม่ใช่ นี่8 โมงแล้วเห็นปะ เห็นปะ8:05ถ้าจะมีคนเติมก่อนอะโอเคไม่เสียเวลาหรอกไปเลย ตรงไปเติมแม่งแหละ ดูดิโคตรลื่นอะ อุ้ย <laughs> ขออภัยในเสียงแบบนี้เลยกันผมจะพยายามพูดให้แบบชัดที่สุดนะ โอ้ไม่เคยมาปั๊ม7 โมง8 โมงเลย แม่งไม่เปิดเลย เดี๋ยวเข้าเส้นหลังเนี่ย แม่งหนาวชิบหาย โอ้ย อุ้ยเป็นรุ่นอเมริกา เขาหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เขาก็คงจะหนาวเหมือนผมอะมือผมจะแข็งนะเลยดิ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะตอนเช้าๆอุ๊ย เฮ้ย มายิงป่า น่าจะมายิงป่า ก็เดี๋ยวเรา ไปทางไหนดีเลี้ยวซ้ายเลยแล้วกัน โชว์สเต็ปยกเล่นไปดีกว่า วิเยียรถมา จอดก่อน รถมา เฮ้ย เฮ้ย แก้หนาวไหม เย็นหนาวอ่ะ โอ้ยหนาว มันแบบ มือผมแข็งอ่ะ <laughs> มือผมแข็งอ่ะ เอี้ย คุมคันเร่งมันอยู่เลย มือแข็งเกิน โอ้ยไม่รู้จะไปที่ไหนละ นี่ครับนี่ก็จะเป็นวัดเดี๋ยวเราน้ำท่วม แช่ โอ้ยกขาเลยครับน้ำท่วมอย่างสูง เฮ้ยรถเป็นไรวะ ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห แทบมิด โอ้โหแทบมิดท่อ เกือบมิดท่อเลยเพื่อนๆ ไปเลยกัน จะมิดท่ออยู่แล้วเพื่อนๆจะมิดเครื่องด้วย โอ้ย จริงๆลงสะพานเขาใช้เกียร์หนึ่งนะครับแต่ว่า <laughs> ผมชอบเล่นอะ แต่เราก็ต้องดูนะครับว่ามันมีรถหรือเปล่า ถ้ามีรถแล้วชิบหายเลย โอ้ยออกไหนดี จะเดินจะย้อนดีไหมเนาะ อุ้ยไม่เอาดีกว่า อ๋อเราออก <laughs> ส่งดูก็จบแล้วแย่ ไม่น่าวนออกมาเลย ผมว่าแล้ว ผมเห็นเขาลงอยู่ในเฟซอะ ว่าสะพานผมก็ว่าสะพานไหนวะโหมาเจอนี่แม่งเอ้ยคือขาด เสียวน้ำเข้าเครื่องมากเลย รู้ตัวปะ แล้วก็ไม่ได้เอาตังค์ออกมาสักบาทเลย เอ้าไอ้เหี้ยเลี้ยวทำไมเนี่ย กูเลี้ยวเพื่อ กูจะไปบอกเลยเลี้ยวไปไหนอะ ไอ้ชิบหาย ก็ ยางก็แบนแบนมากอะ โอ้แล้วดูน้ำแม่งดูดิ ดูน้ำดิ แม่งตีขาผมอะ ตีนผมโคตรชุ่มอะตอนเนี้ย โอ้ น้ำท่วมด้วย เป็นผมโอ้โห โหนี่เป็นแบบไอ้พวกที่แบบชอบเล่นน้ำอะแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้อะ ชิเปียก อ้าวโห น้ำท่วมเยอะด้วย เกียร์สองไปเลยละกัน เกียร์สองไม่พอไปเลนซ้ายด้วย โอเคโอ้โห เปียกดากด้วย โอ้โห ชุ่มดากเลยทีนี้ โอ้ยหนาวก็หนาว พี่สุดยอดมันดิกุดเลย โอ้ยตูดเปียก โอ้มันเย็นมาก โอ้โห โอ้ my god อ้าว เย็นมากเลยครับพี่ <laughs> นึกว่าเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยว่ะ นี่ตอนแรกผมเอาทางนี้แหละ โอ้ยหนาวว่ะหนาวจัดเลยเพื่อนๆอุ้ยบีซี จะโยกเพื่อ ไหวไหมครับบักจ่อยน้อย แล้วผมก็หนาวมาด้วยไม่ได้เอาตังค์ออกมาสักบาทเลย หนาวไหม หนาวจัดๆเลยเพื่อนๆตอนเช้าผมไม่เคยขี่รถอะไรมาไกลขนาดนี้เลย มันจะทันยะอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยอยากกลับเป็น ถอนเกียร์ไปครับ มันเครื่องไม่ถ่ายเลย2 เดือนละ พ่อก็เหมือนกันนะไม่มีตักเปลี่ยน <laughs> ก็ นะครับ ใครที่สนใจ สปอนเซอร์ครับได้นะครับ <laughs> โอเคไม่พูดพร่ำละเนี่ย ไม่ได้แอคอาร์ตอยู่แล้วใช่ไหมนะ ก็ โอ้ยเยอะคันว่ะ โอเคแล้วกันเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ เป็นแบบหนาวมากอ่ะ เล่นตอนเช้าแม่งเลยเขาให้กลับอ๋อกลับได้กลับได้ เชิญเพื่อนๆ
กันไปกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกันไปกับเต่าด็อกเด็ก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 กันไปกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็ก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